สวัสดีครับกิตติครับผมเพจ Facebook กิตติคนคำนวณกับ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV นะครับ แนวทางหวยลาวครับมื้อนี้วันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่ 18 เดือนธันวาคม 2023 ครับ เลขวินครับ 89012 ครับ ยังใส่สูตรเก่าอยู่นะครับเลขลาวผมหลุดมา2งวดแล้วเด้อ นะครับ ยังใส่สูตรเก่าอยู่ ถ้างวดที่3เดี๋ยวสิเปลี่ยนเอง <laughs> นะครับ ถ้างวดนี้หลุดวันพุธเปลี่ยนสูตรครับต่อกระใส่ตัวตั้งต้นเก่านั่นแหละ จริงๆ2งวดที่ผ่านมานะครับเอางวดนี้ก็ตามหน้าจอเลยเดี๋ยวครับขออนุญาต ขีดฝอยถึงงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับเนาะมันออก81 86เนาะ งวดที่แล้วนี่ผมให้ อยู่ใส่นอเนาะอ๋อนี่เด้2 3 4 5 6เนาะ <laughs> มันออก มาแต่เลขเด่นตัวเดียวเลข6เนาะ ถ้านับถอยหลังนะก็จะเป็น2 1 0 9 8ครับผมงวดที่แล้ว ก็งวดที่แล้ววันที่15เนาะ กับวันที่13เนาะ ถ้านับถอยหลังนะครับ ถ้านับถอยหลังนี่ก็สิได้อยู่เด้ <laughs> นะครับ อันนี้นับเดือนหน้านะครับ อันนี้เว้าถึงงวดวันที่15กับวันที่10กับวันที่13นะครับ ถ้าใส่สูตรนับถอยหลังเนาะ มันก็สิได้เข้าทั้งสองงวดแต่ว่า นับเดินหน้ามันเดินดีมากกว่าหน้านั้นเนาะ มันเพิ่งมาหลุดนี่แหละครับเพิ่งมาหลุด2งวดล่าสุดนี่แหละ นี่งวดที่3ครับถ้างวดนี้หลุดก็สิกลับคืนไปใส่บ่ได้กลับคืนหรอก เอาวิธีการใหม่นับถอยหลังเนาะถ้านับถอยหลังก็สิได้ฮอด4เนาะ7 8 7 6 5 4นะครับ8 7 6 5 4นะครับ แต่ว่างวดนี้ยืนยันเอาที่สูตรเดิมก่อนนะครับให้มันหลุดจาก3งวดก่อน ถ้ามันบ่หลุดก็เดินต่อไปนะครับมื้อนี้นะ มื้อนี้มื้อที่3แล้วงวดที่3แล้วสำหรับ ถ้ามันหลุดนะครับ ก็สิเปลี่ยนวิธีการ เลขเด่นใหม่นะครับเปลี่ยนวิธีการหาเลขวินใหม่นะครับต่อก็ตั้งต้นด้วย หลักพันคือเก่านั่นแหละนะครับ8นะครับผม89012จริงๆอ่ะตัวตั้งต้นอ่ะมันถูกแล้วครับแต่วิธีการ สิเดินหน้าหรือถอยหลังแค่นั้นเองนะครับ เนาะ เลขเด่นกัน1กับ2ครับวิ่งลูด2 2 1 2 8 1 8ครับ ตัวเก่าได้นี่ <laughs> 821 921 021ครับ ก็ทำมาเบิ่งกัน ว่าสิเป็นไปตามนี้บ่ มันมาสุผู้สุคนครับ